สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารจานเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำเป็นข้าวผัดน้ำพริกเผาค่ะ ซึ่งข้าวในเย็นของเราเนี่ยนะคะ เหลือเยอะอยู่ไม่รู้จะทำเมนูอะไร ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีข้าวเหลือเยอะเหมือนเราเนี่ยก็ลองเอามาทำเป็นเมนูนี้กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวัตถุดิบในการทำข้าวผัดพริกเผาของเรานะคะ มีอะไรบ้างค่ะ ก็เริ่มจากมีข้าวสวยค่ะ เป็นข้าวสวยที่แช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ ค้างคืนมาจากเมื่อคืนนะคะ เนื้อสัตว์ค่ะ จะเป็นเนื้อไก่ก็ได้ เนื้อหมูก็ได้ หรือว่าจะเป็นซีฟู้ดก็ได้นะคะ หอมใหญ่หรือหอมแดง ต้นหอม กระเทียม แล้วก็พริกแดงนะคะ น้ำพริกเผา แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราไม่ได้กำหนดอัตราส่วนของ เอ่อ วัตถุดิบนะคะ เพราะว่าแล้วแต่คนเนาะ ทำมากทำน้อยไม่เท่ากัน แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็จะยังมีพวกเครื่องปรุงรสนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะใส่แต่น้ำปลา ก็เราไปดูกันค่ะว่าขั้นตอนในการทำเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากนำต้นหอมนะคะ มาหั่นเป็นท่อนเล็กๆค่ะ เราจะเอาไว้โรยหน้าด้วย แล้วก็เอาไว้ใส่ในข้าวผัดด้วยนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นหอมแดงค่ะ วันนี้เราใช้เป็นหอมแขกนะ จริงๆแล้วสามารถใช้เป็นหอมใหญ่ก็ได้ หอมแดงก็ได้ หอมแดงลูกเล็กก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นหอมแขกแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าน้ำพริกเผาอะเนาะ จริงๆปกติถ้าเราจะทำข้าวผัดเนี่ยเราจะใช้เป็นหอมหอมใหญ่ แต่ว่าวันนี้เพราะว่ามันเป็นข้าวผัดพริกเผา น้ำพริกเผา เราก็เลยอยากจะใช้เป็นหอมแขกแทนนะคะหั่นเขาเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นพริกแดงจินดานะคะ อันนี้เนี่ยเราจะหั่นเพื่อเพิ่มสีสันให้กับข้าวผัดของเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็จะสับก็ได้ หรือว่าจะหั่นเป็นแว่น หรือหั่นเป็นแฉลบแบบนี้เหมือนเราก็ได้นะคะส่วนกระเทียมเนี่ยเพื่อนๆจะบุบใส่สไลด์หรือว่าจะสับแบบเราก็ได้อย่างเราเนี่ยสับหยาบๆค่ะสับหยาบๆประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ต่อไปเนี่ยเราจะไปตอกไข่กันนะคะ ไข่ไก่เนี่ยตอกแยกนะ อย่าตอกลงไปในกระทะ เพราะว่าเผื่อไข่เสียไข่เน่าเนี่ย มันจะได้ไม่ทำให้เราต้องทิ้งวัตถุดิบอื่นๆไปด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เตรียมของทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเนี่ยเราก็มาตั้งกระทะกันค่ะ ในการผัดข้าวทุกๆครั้งนะคะ เราจะใช้ไฟแรง เพราะว่าข้าวผัดที่มันหอมกลิ่นกระทะหอมกลิ่นไหม้นิดๆเนี่ย มันทำให้ข้าวผัดของเราดูมีเสน่ห์มีเอกลักษณ์มากขึ้นนะคะ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้เยอะนิดนึงก็ได้ค่ะ ข้าวผัดที่สวยๆเนี่ยจะมีมันเคลือบนะ รอจนน้ำมันร้อนจัดเราก็ใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะ ผัดกระเทียมแป๊บเดียวเองนะคะ เพราะว่าเราใช้ไฟแรงนะ น้ำมันมันก็จะร้อนจัดเลย ใส่กระเทียมปุ๊บแล้วเราก็รีบใส่เนื้อสัตว์ตามลงไปเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเนื้อหมูค่ะ ผัดให้เนื้อหมูเนี่ยเขาเริ่มจะสุกๆนะคะ ต้องระวังอย่าให้กระเทียมไหม้ด้วย เพราะว่าข้าวผัดที่กระเทียมไหม้เนี่ยจะทำให้ข้าวผัดขม แล้วก็มีกลิ่นไหม้นะคะ จะทำให้ไม่อร่อยได้ เมื่อเราผัดจนเนื้อหมูเริ่มสุกดีเนี่ย จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำพริกเผาลงไปค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยอย่างที่บอกนะคะ ว่าวันนี้เราไม่กำหนดอัตราส่วนของอะไรเลย ขึ้นอยู่กับการทำมากทำน้อยของเพื่อนๆนะนะ ใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะ แล้วเราก็ผัดให้พริกเผาเนี่ยเขาแตกละลายเข้ากันดีกับน้ำมันนะคะ สีของเขาก็จะดูแดงๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ เนี่ยถึงบอกว่าให้ตอกไข่แยกนะคะ เพื่อนๆคิดดูนะ ถ้าเกิดว่าไข่ของเราเน่าเนี่ย เราตอกลงไปเมื่อกี้ ตอกลงไปในกระทะเลยเนี่ย เราจะต้องทิ้งทั้งเนื้อหมู ทิ้งทั้งพวกแบบ กระเทียมอะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องทำใหม่หมดเลย ต้องล้างกระทะใหม่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันเอาไว้ก่อนค่ะ ผัดจนไข่ไก่สุกแตกแบบนี้ดีนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่หอมแดงลงไปค่ะ แล้วก็ผัดต่อนิดหน่อยนะคะ ให้หอมเนี่ยเขาพอเริ่มสุกๆค่ะ เมื่อหอมแดงเริ่มสุกเริ่มใสแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ข้าวสวยลงไปค่ะ ข้าวที่ค้างคืนน่ะแช่ตู้เย็นเอาไว้แล้วนำมาผัดเนี่ย มันจะทำให้ข้าวผัดของเราเนี่ยเป็นเม็ดเรียงสวยนะคะ ข้าวไม่แฉะเกิน เพราะว่าข้าวเนี่ยมันเริ่มมีความแห้งมากขึ้นนะคะ แล้วก็ผัดข้าวให้ คลุกเคล้าให้ตัวพริกเผาที่อยู่ในข้าวผัดของเราเนี่ยเข้ากันดีเคลือบข้าวทุกเม็ดสีสม่ำเสมอกันนะคะ อย่าใช้ปลายตะหลิวหรือว่าปลายไม้พายสับนะคะ ให้ใช้การบี้เบาๆค่ะ แล้วก็กระดกกระทะไปมาผัดไปมานะ ถ้าเราใช้ตะหลิวหรืออะไรสับๆเนี่ยข้าวมันจะ แตกหักนะคะ เมื่อเราผัดจนข้าวเขาสีสม่ำเสมอกันดีแล้วเนี่ย เราก็ปรุงรสชาติค่ะ วันนี้เราปรุงแค่น้ำปลาเองนะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวพริกเผาเนี่ยเขาก็มีความหวานอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเมนูนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่น้ำ น้ำ น้ำตาลเลยนะคะ แล้วก็ซอสหอยอะไรเงี้ยเราไม่ใส่ เพราะว่าพวกซอสหอยเนี่ยจะทำให้ข้าวผัดของเราเนี่ยแฉะนะคะ หลังจากที่เราปรุงรสชาติได้ตามรสที่เราถูกใจแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมแล้วก็พริกที่เราสไลด์เอาไว้ตอนแรกนะคะ ลงไป ผัดต่อเล็กน้อยค่ะ ใช้เวลาผัดแป๊บเดียวให้พริกเขาพอหอมๆนะคะ แล้วก็ต้นหอมเนี่ยเขาเริ่มมีความ สุกมากขึ้นนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ แล้วก็ปิดไฟแล้วก็นำเขาไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูข้าวผัดพริกเผาของเราในวันนี้นะคะ เมนูนี้อร่อยค่ะเพื่อนๆทำง่ายแล้วก็ เขาจะมีความหอมของพริกเผาแล้วก็หอมของพริกที่เราใส่ลงไปนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นกระทะด้วย เพราะว่าเราใช้ไฟแรงตลอดการผัดเลยนะคะเพื่อนๆก็ถ้าหากว่าใครมีข้าวเย็นเหลือเยอะเนี่ยก็ลองนำเมนูนี้ไปทำดูค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะโอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องสวนครัวด้วย จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ